คลิปนี้ผมจะพาพี่พาน้องครับมาเยี่ยมชมวัดด่านพระอินทร์มุกดาหารนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลร่มเกล้าอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารครับ โดยตั้งอยู่กลางป่ากับแบบธรรมชาติที่สวยงาม ความโดดเด่นของวัดนี้ครับ เพราะมีองค์พญานาค พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ เจดีย์แก้วชัยมงคล พุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆรวมกันอยู่ที่นี่ โดยมีเรื่องเล่าครับวัดแห่งนี้ไม่มีพระรูปไหนอยู่ได้เลย เป็นพระลานหินยื่นออกมาจากภูเขาลูกใหญ่ มีพระอาจารย์ธุดงค์มาจากร้อยเอ็ด กว่าจะมาถึงที่นี่ก็มืด ทำวัดเย็นสวดมนต์เสร็จ พอตกดึกขณะที่หลับก็ฝันเห็น ผู้คนนุ่งขาวเข้ามาหา และขอนิมนต์ให้อยู่สร้างวัดที่นี่ พวกเราเป็นพญานาคมาอยู่แห่งนี้เป็นหมื่นปี วังนี้ชื่อวังศรีตะนคร หลังจากนั้นมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามา มาเคารพบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่อยู่ในวัดแห่งนี้ และเป็นที่มาของวัดแห่งนี้คือวัดด่านพระอินทร์ ฝากพี่ฝากน้องครับผมผ่านไปผ่านมา มาขอพรและกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดแห่งนี้ และมาชมวิวกังหันลมอีกด้วยครับผม สวัสดีครับผม